มอเน่อุ้นมอเน่ก็เลยคืสวัสดีเช้านะครับวันนี้ผมจะมาทำเหล้าชูเรียววัชุมิกะแอลกอฮอล์อาวัชุมิกะออกอกอฮอล์ไปเด็ฟูด Yes sir this bottle empty bottle เย่ yeah. ะ Snow so Rum control empty bottle control no rum โอเคนี่ขวดเปล่านะครับผมเป็นคอนคอนโทรลนะครับผมนี่ขวดเปล่านะครับ Let's go yo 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 yo, yo. Oh ho. Look อู Ooh, want like Ooh, not ้เอาว้ช่ว t ดูกอู้ n o า good b เพราะอ I บ e ิเ m ฟนี่นะครับกดเหล่านะครับอนี้นะงูจะทำเล่าครับเล่ามามันอยู่ได้อายุมันอยู่ได้ประมาณร้อยร้อยปีพันปีนะครับแต่ว่าที่อยู่ไม่ได้ก็คือเรากินหมดก่อนนะ <laughs> มันก็อยู่ไม่ได้จริงๆแล้วอันเนี้ยขวดนี้มันก็ขวดนี้นะครับนี่ หนึ 1> 1, 1, 8, 4, ่งหนึ่งแปดสี่ศูนย์ครับเขาทำออกมาจากปีหนึ 1, 8, 4, ่งแปดสี่ศูนย์ครับหนึ่งแปดสี่ศูนย์ครับนี่เห็นไหมหนึ่งแปดสี่ศูนย์ตอนนี้สองพันยี่ิบห้าแล้วเห็นไหมอยู่ได้นานมากถ้าเรากินไม่หมดก่อนมันก็อยู่ได้อยู่นานๆแต่ว่าขวดไม่ไดอยู่ได้ตลอดชีวิตตลอดชาติเลยนะ green fruits are not h i n g apple only fruits p p l e only f r u i t โอเคนะตะนินจาเย่เคเตศีก็แล้วเย่เคเตศีนะเกติศรีเลอร์อาก็ไดอางูนะเห็นไหมรสุดรัสะอางงูใครเกติ้าสุดรัสะอางงูมีเหรอมาต้อนพอเราตั้งนอนมีอ่ะก็ทราบเอาดิส w อชชูช try how is อย่ารอดูครับผมมันจะเกิดรสแบบไหนคือทนเป็นเหล้าแล้วก็คงจะเป็นเหล้าแบบธรรมชาติของผลไม้แล้วนะครับขออางูเลยนะครับ อีฟเอนอกก็ริส e ับผลไมเกท่า er, ส so, uh, ีเราเวได้เลยสีต่อเลยตินอนก็เลยตียออ้านอนมีนะเกิดเกิดยเรเลตัสัานมีโอเค alright so uh, I want to be because small, small fish. s a l l s m a l l f i h i s a s a l l f i h I can put easy They put, cling wow, very nice, cling cling. I think it's full. This one, I think it, it's a uh, gets a lot. Uh, it's a lot fruit, yeah. It's a uh, soil. It's a lot fruit for sure. I put. I think yeah, I can have a uh, full. Maybe more. I don't know. I hope so. ไม่แน่นะมาต่อออกเพ้ออีกไม่รู้นะครับเพราะว่าขวดนี้มันก็ใหญ่พอสมควรนะครับช่วงตาบ,ตตาบต้าเาากับปป๋ช่วงโมเดวบ้าเาากับปป๋พี่ยาว่าแม่อาเป๋เอากับบ้ามาอาะไรพีย่ยา So I uh, want to make a original I make a lot after I show you I make a lot of it but uh, now still uh, working Walking, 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 walking. No, walking you know, walk is very strong, cannot open. When you open, like a boom, like a gas, you know. First, walking is uh, not uh, open, cannot open. It has to be like, uh, around, it's uh, one year or four or five months can open. Not too strong. If you, if uh, like, uh, before one month you open, very strong. Like a gas ส gas แ s ๊สย l ง w ดิ k i n g n o ะครั i ยังไม่เสร can ั e ไม o o ป็นแอนะครัถ้าประมาณแบบว่าอ,อาทิตย์หรือสองอาทิตย์เราเปิดไม่ได้นะครับเราใส่เข้าไปเราก็อย่าเปิดไม่ได้ครับเพราะมันเป็นแกส๊สทำงานอยู่นะครับแรงมากผมเราเปิดดูแล้วก็เด้นเลยนะครับป mm hmm. มันต้องรองประมาณแบบสามเดือนถึงจะเปิดได้ครับผมเพราะว่าอีกนี้สามเดือนแล้วนะครับ ามเดือนแล้วคือแก๊สมันมัน,ม,นมันแบบมันมันเริ่มจะหมดแก๊สแล้วนะครับสามเดือนถ้ากับด้ไปปีนั้นเราเปิดได้แล้วครับเป็นปีนี่นคือแบบกลายเป็นเล่าแบบแรงมากเมื่อก่อนผมผมเคยทนทำไอ้กล้วยนะครับผมหนึ่งปีนี่มันจะมีแก๊สแก๊สอยู่แรงแก๊สอยู่แต่ว,ว่ามีความหวานอยู่ผมใส่น้ำผึ้งนะครับอันนี้คือผมไม่ใส่อะไรมีความหวานอยู่แล้วหนึ่งเดือนผมเปิดโอ้โหเหมือนเล่าแรงเหมือนเล่าเลยแรงมากนะครับ เออบ้าบ้าขอบ้าป่าเดินเล่นเนี่ยแต่แต่ลาทีลามากอกอทบูนะไม่นั่นป่าเดียวตันนู้นจะออรบุว่ะเอาได้เอาด้ลชูมากลลโก้กลีลโกนเว้บอเว้บอได้บอหลบวได้เอสุดาน่ชูมาบ้ป่าเดีตนี่มาตนี่มันออวเน่ยัจำนะนี่นเาแกฮาดปิดนอกกิดออริจินนลอ๋อไ้าก็ด้วยนะเ่ด้วยช่วยเลยนในรอช่วยเ่นเนี่ช่วยเ่นเนอะ่วยเล่นเนอะแค่ Ah, so, uh, I think uh, I can put like a uh... ก็เต็มแล้วใส่เต็มแล้วก็จะปีกฟ้านะครับไข่เรือเปลเรือเปลเราปีปีคู่ปลอกหรอปีคร่ปลอกอะไรตาวไปแล้วืมปีแล้วคือคือไปแล้วเป็นเธ Have y o close v e n t e r not test ปุ๊งก็ปีให้แน่นะครับถ้าปีไม่แน่ก็คือกระเด็นระเบิดอะลมออกโอเค so this make อันนี้นะครับอันนี้มัสบรีนะครับมัสบรีอันนี้เชฟฟูลองฟูเชฟูแล้วก็มัสบรีแล้วก็อันนี้นี่คือกล้วยนะครับกล้วยอันนี้อะโวคาโดอะโวคาโดนี่เดี๋ยวาครับอันนี้นีิสฟอนไมโกนีมนีิ Orange and then pineapple. This orange pineapple. Orange pineapple. This only watermelon. This one watermelon. Watermelon. This one with uh, banana and pineapple. This one banana pineapple. This one only raspberry. This uh, only raspberry. And this. Uh ชอบคลิปใหม่ๆขหายดูอะไรใหม่ๆอยากเจอไอเดียใหม่ๆก็เราฝากกดไลค์ฝากกดติดตามด้วยนะครับผม alright if you want someone how to have a everyone want to see something new different oh give me give me the follow and share for me thank you so much okay ก็อาจจะบัตรที่ดาราสอบบัตรที่มาดาราสอบไอเดียสอบตอนะไร กกดติดตายอยากกอดแน่นเนาะจำเลยนะโอเค thank you so much to this video for watching video thank you so much ขอบคุณนะครับสำหรับดูวิดีโอทุกคนนะครับขอบคุณ m อทุกิริุครับสวัสดีครับ